สวัสดีครับวันนี้เรามาแนะนำนะครับ Lenovo นะครับ V15 ขนาด 15.6 นิ้วนะครับ ตัวนี้ให้ CPU AMD Ryzen 3 ครับ เป็น 2.4 GHz ครับ กับ Hard Disk 512 GB ครับ พร้อมกับ RAM 8 GB นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันเลยนะครับว่าออกแบบมายังไงกันบ้างนะครับ สวยงามไหมนะครับกับโน้ตบุ๊กปี 2025 นี้นะครับ เริ่มต้นดูที่ แป้นคีย์บอร์ดนะครับ เป็นแบบเรียบสีดำแบบนี้ครับ ด้านนี้ก็มี ปุ่ม numpad นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ต่างๆครับ ที่บ่งบอกถึงคุณสมบัติครับ CPU อะไรนะครับ กราฟิกอะไร touchpad อยู่นี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับผมก็จะเป็น ช่องเสียบ USB 1 ช่องครับ ช่องแลนนะครับ นี่ครับ ด้านล่างก็ มีช่องนี่นะครับ ช่องระบายอากาศพัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ให้ช่อง USB มา1 HDMI Type C แล้วก็เสียบหูฟังช่องชาร์จตัวนี้ครับ เป็นแบบกลมครับ ส่วนด้านหลังครับ นี่ครับ ก็เป็นแบบด้านมีเป็นตารางสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นด้านๆนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวลองมาดูการเล่น วิดีโอแบบ 4K กันบ้างครับ เราก็เปิดวิดีโอ 4K นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้ครับ ความละเอียดอยู่ที่ 2160p 4K นะครับ ก็เล่นได้สบายนะครับตัวนี้ ในขณะที่เรากำลังเล่น 4K อยู่ก็ เปิดนะครับ ไฟล์ต่างๆ โปรแกรมต่างๆ ทิ้งไว้นะครับ ก็ทำให้ เครื่องนะครับไม่มีสะดุดเลยนะครับ ก็ยังคงใช้งานดีนะครับ รวดเร็วทันใจนะครับ นี่ครับลอง เข้าไปดูสเปคกันครับ นี่ครับ ตัวนี้ให้เป็น Ryzen 3 ครับ 7320 ครับ RAM 8 ครับ ความเร็ว 2.4 GHz ครับ เป็นการ์ดจอ on board นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ เสร็จแล้วลองเปิดโปรแกรม Photoshop ครับ นี่ครับ แล้วก็เปิด Office นะครับ หลายๆตัวพร้อมกันครับ ตัวนี้เปิดแล้วนะครับปึ๊บนี่พร้อมใช้งานแล้วครับ เปิด Excel เปิด PowerPoint แบบนี้ครับ พิมพ์ ก็คือได้เลยครับรวดเร็วนะครับ ก็แปลว่าตัวนี้ Ryzen 3 ก็ให้การตอบสนองการทำงานที่ รวดเร็วไม่มีสะดุดเลยครับ ดังนั้นการใช้งาน Office บันเทิงแบบนี้ครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวครับกับรุ่นนี้ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น V15 G4 นะครับ